กรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กรรมสามารถสืบทอดได้ไหม จะขอบอกอย่างนี้ดีกว่าว่ากรรมเนี้ยใครทำใครได้ ปลูกสิ่งไหนได้สิ่งนั้น กรรมร่วมก็ได้สิ่งร่วมกัน กรรมทางมรดก กรรมทางตระกูลก็ได้สิ่งที่ต้องร่วมกัน ร่วมกันรับผิดชอบ แต่ต้องแยกแยะอย่างนี้ก่อนว่า สมมุติพ่อทำกรรมมาเนาะ กรรมอย่างเลวทรามเลยนะ แบบโอ้ยไม่ดีเลยนะ แล้วก็มีลูกอยู่คนหนึ่ง แต่ลูกเนี่ยบังเอิญเนี่ยเข้าวัดเข้าวา บวชเณรทำความดีบวชตลอดชีวิต มันก็คนละเรื่องนะ อันนี้จะไปบอกกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ไม่ได้ เพราะกรรมไม่สามารถถ่ายทอดกันอย่างนี้ได้ มันอยู่ที่เจตนาในการทำความดี จะไปโทษกรรมก็ไม่ได้หรอก โทษกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ แต่มันจะมีอยู่อย่างหนึ่ง ไอ้คำว่ากรรมเป็นเผ่าพันธุ์เนี่ย ระบบของครอบครัวเนี่ยทำเข้ามา คราวนี้ตกกับใครล่ะ ลูก ลูกยังไม่พอตกแก่หลาน เพราะปู่ย่าตายายมันโกงเขาเอาไว้ เขาเลยเกลียดกันทั้งหมู่บ้าน กรรมถึงมาตกว่าเครดิตไม่มี ไม่น่าเชื่อถือ ไอ้เนี่ยเห็นชัด เนี่ยแหละคือกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ เผ่าพันธุ์กรรมเป็นมรดก อีกกรรมหนึ่งคือพันธุกรรม สมมุติแม่เป็นโรคชนิดหนึ่งเนาะ อ๋อลูกก็เป็นนี่หว่า หลานก็เป็น เพราะ ดี เอ็น เอ เข้ามาเป็นอย่างนี้ โรคนี้มันสถิตอยู่ที่ ดี เอ็น เอ มันจึงสืบทอดทางพันธุกรรม โรคทางพันธุกรรม กรรมเป็นเผ่าพันธุ์